ข้อ9พอ x บวก1คูณด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ3เอาเร็วข้อ9ลบกระดานก่อน
ไอ้หมื่น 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 ไอ้พัน
เตรียมตัวนะครับ ข้อ9ข้อ9นะครับ2พจน์ คูณด้วย3พจน์ เอา x แจกแจงเข้าไป น้องๆครับ x คูณ x กำลัง2ได้เลยครับ x คูณ x กำลัง2ได้เลยครับ x กำลัง3 x คูณด้วยลบ 2x ได้ลบ 2x กำลัง2 x คูณด้วยลบ3ได้ลบ 3x ทำความเข้าใจเด้อ เช่นนี้นะครับ เราจะเอา1ไปคูณกับแต่ละพจน์1คูณ x กำลัง2ได้ 1x กำลัง2 1คูณลบ 2x ได้ ลบ 2x 1คูณลบ3ได้ อะไรครับลบ3นี่คือตัวอย่างของการเอา2พจน์ไปคูณ3พจน์ก็เหมือนกัน เพียงแต่ยาวกว่านิดเดียว แต่กี้2พจน์คูณ2พจน์พอคูณออกมามันออกมาเป็น4พจน์แล้วเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน ถ้าเกิด2พจน์คูณ3พจน์ก็เหมือนกันมันออกมาเป็น6พจน์แต่เดี๋ยวเราจะเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน x กำลัง3ไม่มีพจน์ที่คล้ายกับมันเลยไหน x กำลัง3มีไหมไม่มีเขียนเหมือนเดิม ต่อไป ลบ 2x กำลัง2ไปบวก 1x กำลัง2ลบ2บวก1ได้อะไรลบ2บวก1ลบ2บวก1ได้ลบ 1x กำลัง2ลบ 3x ไปลบ 2x ติดลบมากขึ้นเป็นลบ 5x แล้วก็ลบ3แบบนี้ครับน้องๆครับ แบบนี้ครับน้องๆครับนี่ข้อ9เรียบร้อย ต่อไปนะครับข้อ10พี่แบงค์จะให้น้องลองทำเองนะครับลองมาดูข้อ10นะครับ 3x ลบ5คูณด้วย x กำลัง2บวก 3x ลบ7ลงมือครับลองดู ครับลองดู2พจน์คูณด้วย3พจน์ลองดูครับ 2พจน์คูณด้วย3พจน์ลองดูครับ เยี่ยมมากไม่ยากครับลองฝึกเรียนแบบแล้วก็ผิดก็ค่อยลบนะ พร้อมอย่าง พร้อมอยู่เสมอ 2พจน์คูณด้วย3พจน์นะครับ 3x คูณด้วย x กำลัง2นี่เอา 3x คูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณ น้องๆครับ 3x คูณ x กำลัง2ได้ 3x กำลัง3 3x คูณ 3x ได้ 9x กำลัง2 3x คูณลบ7ได้ลบ 21x ทำความเข้าใจ ต่อไปนะครับเอาลบ5ไปคูณกับแต่ละพจน์ เอาลบ5ไปคูณกับแต่ละพจน์ ลบ5ไปคูณ x กำลัง2ได้ลบ 5x กำลัง2ลบ5ไปคูณกับ 3x ได้ลบ 15x ลบ5ไปคูณกับลบ7ได้บวก35ทำความเข้าใจนะครับ มันก็จะกลายเป็น 3x กำลัง3นะครับ 9x กำลัง2ไปลบ 5x กำลัง2ได้ 4x กำลัง2ลบ 21x ไปลบ 15x กลายเป็นลบ 36x บวก35ทำความเข้าใจเนาะ นี่คือข้อ10ต่อไปนะครับข้อที่11นะครับ เตรียมตัว ข้อ10ผ่าน อีกสัก2ข้อนะครับในประเด็น2พจน์คูณ3พจน์แล้วเดี๋ยวเราไปดูประเด็น3พจน์คูณ3พจน์บ้างนะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ สบายมาก ลบนะ อ่ะจดด้านขวาก่อนดีกว่า ปึ๊บ ข้อ11ครับ 2y บวก1คูณด้วย 2y กำลัง2ลบ y ลบ1นี่คือข้อ11นะครับ ลองคิดนะครับพี่แบงค์ให้เวลาน้องคิด
ตาย นี่ เป็นเด็กดีมาเลย ไม่ เฮ้ยมิกทำอะไรอ่ะ เหี้ยดีวะ ไอ้ไก่
ครับ อันนี้ ตัวไหนกับตัวไหนครับ นี่กับนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ มันเป็นคนที่ไม่คล้ายกันนะครับ ได้ครับใช่ เอาพร้อมนะครับใครเสร็จข้อ11แล้วนะครับลองทำข้ออีก2มีทั้งหมดตอนนี้12ข้อเดี๋ยวเราขึ้น3พจน์คูณ3พจน์นะครับ3ลบ 5x นะครับคูณด้วย x กำลัง2ลบ 2x ลบ3ลองดูนะ ทำให้ถูกหมดนี้สุดยอดเลยนะเก่งเลยนะครับพวกนี้นะ ทำความเข้าใจนะครับ น้องๆครับ2พจน์คูณ3พจน์ ให้เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งคูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณนะครับ 2y แจกแจงเข้าไป น้องๆครับ 2y คูณ 2y กำลัง2 2คูณ2ได้อะไรครับ4 y คูณ y กำลัง2ได้ y กำลัง3 2y คูณลบ y ได้ลบ 2y กำลัง2 2y คูณลบ1ได้ลบ 2y ทำความเข้าใจเนาะ ทีนี้เราเอา1ไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณ1คูณ 2y กำลัง2ได้ 2y กำลัง2 1คูณลบ y ได้ลบ 1y 1คูณลบ1ได้ลบ1ทำความเข้าใจนะ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 4y กำลัง3ลบ 2y กำลัง2ไปบวก 2y กำลัง2ลบ2บวก2ได้0ลบ 2y ไปลบ 1y ติดลบมากขึ้นเป็นลบ 3y แล้วตามด้วยลบ1จบ นี่คือข้อ11นะครับต่อไปข้อ12ครับ ลองดูนะครับ เตรียมตัวนะครับ ลบข้อ11ก่อน
ยาวบาดยัง
ทำความเข้าใจครับ เตรียมตัวนะครับ2พจน์คูณ3พจน์พร้อม1 2 1 2 3นี่ เดี๋ยวเราจะเอา พจน์แรกของตัวตั้งนะครับไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณเรามาดูว่าข้อนี้ใครจะถูกบ้าง3คูณ x กำลัง2ได้ 3x กำลัง2 3ไปคูณกับลบ 2x ได้อะไรครับลบอะไร 6x ถูกไหม แล้วเราก็เอา3ไปคูณลบ3ได้อะไรครับลบอะไรลบ9เก่งมากเช่นนี้เราก็เอาลบ 5x ไปคูณกับแต่ละพจน์ นะครับจบข้อนี้แล้วเดี๋ยวพี่แบงค์จะขึ้นการคูณ3พจน์กับ3พจน์นะครับลบ 5x คูณ x กำลัง2ได้ลบ 5x กำลังอะไรครับ3ลบ 5x ไปคูณลบ 2x ลบคูณลบเป็นบวก5คูณ2เป็น 10x คูณ x ได้ x กำลัง2ลบ 5x คูณลบ3ลบคูณลบเป็นบวก5 3เท่าไหร่ครับ15x เก่งมาก นะครับทีนี้เนี่ยเวลาเขาทำเป็นรูปผลสำเร็จนะครับคือรูปที่ไม่มีพจน์ใดคล้ายกันแล้วเนี่ยเขาจะนิยมเรียงดีกรีจากมากไปน้อย อุ้ย x กำลัง3เห็นป่ะ ลบ 5x กำลัง3 3x กำลัง2บวก 10x กำลัง2ได้ 13x กำลัง2ลบ 6x ไปบวก 15x ลบ6บวก15ได้ 9x ทันไหม ต่อไปครับสุดท้ายคือลบ9นี่จดให้เสร็จนะครับ จบข้อนี้แล้วพี่แบงค์จะขึ้นการคูณ3พจน์ด้วย3พจน์นะครับ นะ3พจน์ด้วย3พจน์นะครับสัก2ข้อนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูการหารยาวนะครับพหุนามด้วยพหุนามนะครับจดนะจดนะหาที่จด นะครับ ถามได้นะครับใครไม่เข้าใจ ไตเติ้ลถามนะครับ ต่อทีนี้เรามาดูข้อ13นะครับข้อ13เรามาดูข้อ13พร้อมเด็กๆ ไม่เรียงก็ถูกครับไม่เรียงดีๆก็ถูกเพราะว่าพี่ไม่ได้สั่งให้เรียงใช่ไหมแต่เขานิยมเรียงแค่นี้พร้อมนะ การคูณพหุนามด้วยพหุนาม ให้เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งไปคูณแต่ละพจน์ของตัวคูณ การคูณพหุนามด้วยพหุนามให้เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณ จดให้ละเอียดนะครับ เป็นข้อ13ข้อ13นะครับ3พจน์คูณ3พจน์เรามาดูข้อนี้ครับ 3y กำลัง2ลบ 7y บวก5คูณด้วย y กำลัง2ลบ 2y ลบ3น้องๆครับ ลองคูณดูครับ หมายเหตุแน่นอน ใครจินตนาการว่ามันจะออกมาเป็น3พจน์คูณ3พจน์ได้9พจน์ถูกต้องครับ ออกมาเป็น9พจน์ก่อนครับ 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 เต็มตัวนะครับ1 2 3 3พจน์คูณ3พจน์3พจน์คูณ3พจน์ นะครับ เอาแต่ละพจน์ของตัวตั้งคูณด้วยแต่ละพจน์ของตัวคูณ เริ่ม 3y กำลัง2คูณ y กำลัง2ได้ 3y กำลัง4 3y กำลัง2คูณลบ 2y 3คูณลบ2ได้ลบ 6 y กำลัง3 y กำลัง2คูณ y กำลัง1ได้ y กำลัง3 3y กำลัง2คูณลบ3 3คูณลบ3ได้อะไรครับลบ 9y กำลัง2ออกมา3พจน์แล้ว มันต้องออกมาทั้งหมด9พจน์ครับน้องๆครับ ต่อไปครับลบ 7y ไปคูณลบ 2y เอาพร้อมลบคูณลบเป็น บวก7 2 14 y คูณ y ได้ y กำลัง2อ้อลืมคูณ y กำลัง2โทษทีอันนี้ก่อนโทษทีโทษทีโทษที14 y 2เป็นตัวที่2โทษทีครับ ลบ y กำลัง1คูณด้วย y กำลัง2ลบ7นะลบ 7y คูณ y กำลัง2ได้ลบ 7y กำลัง3โทษทีฮะ ลบ 7y กำลัง3ก่อน และตะกี้ลบ 7y คูณลบ 2y ลบคูณลบเป็นอะไรลบคูณลบเป็นลบคูณลบเป็นบวก7 2 14 y กำลัง2ลบ 7y ไปคูณกับลบ3ลบคูณลบเป็นบวก7 3 21แล้วตามด้วย y ต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับแค่นี้เอา5ไปคูณบ้างนะครับ 5เดี๋ยวเราจะไปคูณทุกพจน์ของตัวคูณ เดี๋ยวเราจะไปคูณทุกพจน์ของตัวคูณ5คูณ y กำลังสองได้ 5y กำลังสอง5คูณด้วยลบ 2y 5คูณลบ2ได้อะไรครับลบ 10y 5ไปคูณด้วยลบ3ได้อะไรครับลบ15ทำความเข้าใจเนาะ แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกัน 3y กำลัง4ไม่มีพจน์ไหนคล้ายเลยครับเขียนเหมือนเดิมครับ 3y กำลัง4ลบ6น้องครับ น้องครับ น้องครับ เขาเรียกว่าสับขาหลอกครับ เตรียมตัวนะครับ ลบ6 y กำลัง3ไป ลบ7 y กำลัง3ลบ6ลบ7ได้อะไรฮะลบ13 y กำลัง3นะครับ ลบ9 y กำลัง2ไปบวก14 y กำลัง2ลบ9บวก4หารู้ไหมสับขาหลอก
ได้กี่โลวะได้กี่โล
นักบอลเก่าตำแหน่งนายประตู เคยเลี้ยงขึ้นไปครึ่งสนามมันเก่าไหมโอ้ ไม่เข้าครับไม่เข้า ไม่เข้าครับแต่มีครั้งหนึ่งครับสนุกมากเลย เราเล่นบอลที่ยวตอนม.ปลาย เราก็เอาอิฐตั้งครับเราก็เอาอิฐตั้งครับ เราก็เอาอิฐตั้ง อยู่หน้าเขามีแค่นี้เลยตรงนั้นจะเป็นบอกว่าลานว่าง เราก็เป็นนายประตูครับเพราะเราชอบมากเป็นนายประตูเราจะ แต่ก่อนมันจะมีปีเตอร์ชไมเคิลนะครับ เคยได้ยินไหมครับแก่แล้วครับตอนนี้แก่มากแล้วก็สมัยก่อนจะมี โฮเซ่หลุยส์ชิลเวิร์ดนะครับโอ้โหพี่ว่าก็เป็นโฮเซ่หลุยส์ชิลเวิร์ดนะครับ พอสมมุติ เนี่ยทีมพี่แบงค์ได้ใน corner ใช่ไหมพี่แบงค์จะเท่าทำเซียนครับเขาเรียกทำเซียนจะไปยืนบอกว่าโอ้ทำว่าจะโหม่งกันทำว่าจะแบบไปเตะเพื่อเข้ากัน แล้วก็โกตรงนี้ว่างเลยใช่ไหมเสร็จพอยุ่งแล้วครับทีมตรงข้ามได้บอลครับเขาเลี้ยงมาครับไอ้นี่เลี้ยงมา ไอ้นี่เลี้ยงมา ไอ้นี่เลี้ยงมาไอ้นี่คือคู่ต่อสู้ของพี่แบงค์ครับเลี้ยงมาเลี้ยงมาครับยุ่งแล้วครับยุ่งแล้วครับ แล้วพี่แบงค์ก็มองแต่เขาใช่ไหมพี่แบงค์ก็ถอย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 ไปเรื่อยโอ้ เลยโกครับปรากฏว่ามันเตะเข้าอย่างสบาย สุดยอดเลยคือบอกว่าตอนแรกเราก็บุกไปทีมมันใช่ไหมเรากะว่าโอ้ทำเซียนี้เป็นนายปูเสร็จเราถอยหลัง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 โอ้เลยโก เพื่อเตะเข้าเฉย นี่คือความเกรียน สับขาหลอกนี่ไง เอาต่อนะลบ9บวก4ได้อะไร ลบ9บวก4ได้อะไร ได้5 5บวก5ได้อะไรครับ5บวก5ได้10นะครับ 10y กำลัง2ต่อไปนะครับเท่านี้นะ 21y ไปลบ 10y เหลือเท่าไหร่ เหลือ 11y นะครับแล้วก็ลบ15เรียบร้อยครับ อีกสักข้อหนึ่งนะครับจบข้อ14แล้วเดี๋ยวพี่แบงค์จะสอนเรื่องการหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับ ข้อ14พร้อมจ้ะ โยโย่ พร้อมนะ ข้อ14อีกข้อหนึ่ง
ไม่ทันจดที่
เดี๋ยวสับขาหลอก
ข้อ14นะครับ ข้อ14บางคนอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าพี่แบงค์ชอบเป็นนายประตูมาก ชอบมากเลย มันเท่ดี
ตรงไหนอ่ะ
กวินธรรมสัจจานันท์
ไอ้นั่นเท่
ทำหน้า
แฟนบอล
จริงๆเตะบอลไม่ถูก 6x กำลัง2ลบ 7x ลบ2ครับ3พจน์คูณ3พจน์ลองดูครับข้อ14น้องๆครับข้อ14นะครับ พร้อมหรือยังครับ สาวๆข้อ14นะครับ3พจน์คูณ3พจน์เหมือนเดิม เอาพจน์แรกของตัวตั้ง คูณกับแต่ละพจน์ของตัวคูณ 7x กำลัง2คูณ 6x กำลัง2ได้ 42x กำลัง4 7x กำลัง2คูณลบ 7x ได้ลบ 49x กำลัง3 7x กำลัง2คูณลบ2ได้ลบ 14x กำลัง2ต่อไปนะครับ เอา 2x คูณกับแต่ละพจน์ น้องครับ 2x คูณ 6x กำลัง2 2 6เท่าไหร่ครับ 12x กำลัง3 2x คูณลบ 7x ได้ลบ 14x กำลัง2 2x คูณลบ2ได้ลบ 4x เตรียมตัวนะทีนี้เราเอาลบ1เนี่ยไปคูณกับแต่ละพจน์ เอาลบ1นะครับไปคูณกับแต่ละพจน์ ลบ1คูณ 6x กำลัง2ได้ลบ 6x กำลัง2ลบ1คูณกับลบ 7x ลบคูณลบเป็นบวก กลายเป็นบวก 7x ลบ1คูณลบ2กลายเป็นบวก2ทำความเข้าใจ ทำความเข้าใจ เดี๋ยวเราจะเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกลบกันนะครับ มันก็จะกลายเป็น 4x กำลัง4 42x กำลัง4เหมือนเดิม ลบ 49x กำลัง3ไปบวก 12x กำลัง3น้องๆครับ ลบ 49บวกอีก2ได้ลบอะไรครับลบ 37x กำลัง3ต่อไปนะครับลบ 14x กำลัง2ไปลบ 14x กำลัง2ได้ อะไรครับลบ 28x กำลัง2ลบ 28 ไปลบอีก6กลายเป็นลบ 34x กำลัง2ลบ 4x บวก 7x ได้ 3x นะครับ แล้วตามด้วยบวก2ตัวสุดท้ายนี่คือคำตอบน้องคนไหนถูกยกมือครับ โอ้โหถูกทั้งห้องเลยเก่งมากครับเด็กมหาวชิราวุธถูกต้องครับ